โช๊คเสียนะครับ พูดถึงเรื่องการโช๊คความนิ่มนวลสำคัญมาก ถ้าเสียแล้วก็ไปดึงช่วงล่างตัวอื่น ดูครับ กดแทบไม่ต้องค่อยลงเลยครับ เห็นไหมครับ ไม่เด้งขึ้นเลย ของใหม่ ของใหม่นะครับ นี่ครับต้องเด้งขึ้นอย่างนี้ครับ โช๊คปกติ นี่คือโช๊คดีครับ โช๊คเสียมันจะไม่เด้ง นี่คือโช๊คปกติครับ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตามนั้นนะจ๊ะ